มาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิหลุด 165 หลุดไม่พักใช้คำนี้ต้องบอกเลยว่าโอชิเนี่ยคือแรงมากมากันแบบเอาง่ายๆเรื่องมันถึงจุดที่จะบอกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะเนาะคนก็เลยอยากจะรู้กันว่ามันจะเป็นยังไงโอเคตอนนี้ได้เห็นรูบี้แล้วล่ะก็เริ่มต้นด้วยการสารภาพของนิโนะนะนิโนะเนี่ยก็ได้ไปสารภาพเรื่องราวต่างๆแล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นคำบรรยายของอากาเนะเหมือนตอน 164 เลยแปลว่านิโนะเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปให้การกับตำรวจนะให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจแล้วก็ขอบคุณเธอมากๆที่ให้การแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีคนร้ายอยู่อีกอะนะเป็น A B C D E 5 คนเลยเหรอ5 คนเลยนะที่อยู่ในกระบวนการของฮิคารุเนี่ยแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ไปจัดการคนต่างๆมีภาพที่แบบตำรวจอะไปค้นที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ในถุงๆอ่ะอันนี้มองไม่ถนัดเหมือนกันไม่แน่ใจว่าจะเป็นร่างของใครหรือเปล่านะอันนี้ในวีรกรรมของฮิคารุบอสฮิคารุแม่ข่ายของเราดูแล้วเนี่ยนิโนะก็ดูสำนึกนะดูสำนึกต่อมาเป็นคำพรรณนาต่อไปของอากาเนะเหมือนกันว่าเจ้าฮิคารุเนี่ยเป็นปีศาจเลยฮิคารุเนี่ยเป็นปีศาจเลยเพราะว่าในหลายๆเหตุการณ์เนี่ยฮิคารุก็จะเป็นคนบงการหลอกล่อให้เป็นเหยื่ออากาเนะก็ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดว่าฉันใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเนี่ยมันคงทำให้เธอโกรธฉันอย่างแน่นอนก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าอากาเนะไปเสนออควาว่าเดี๋ยวจะเป็นเหยื่อล่อให้อควาคงไม่ยอมอย่างแน่นอนซึ่งก็จริงเพราะว่าอควาตอนนี้ก็ห่วงอากาเนะแล้วก็พยายามที่จะกันอากาเนะออกมาจากไอ้วงจรที่เขาทำเนี่ยแล้วก็คือจะไม่ให้อากาเนะมาเกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้วอากาเนะยังบรรยายต่อว่าเธออควาน่าจะบอกว่าจะไม่ยอมทิ้งจดหมายเอาไว้ เพราะว่าถ้าทิ้งจดหมายเอาไว้ตำรวจจะสงสัยแน่ๆอันนี้เนี่ยเปรียบเหมือนกรณีของไอเป๊ะๆเลยเพราะว่าอะไรไออ่ะทิ้งไอ้เจ้า DVD 15 ปีแห่งคำโกหกเอาไว้ให้ผู้กำกับมันเลยทำให้เราเนี่ยสงสัยไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอรู้ได้ไงว่าตัวเองจะต้องตายอควาก็เลยเลือกที่จะไม่ทิ้งอะไรไว้เลยทำเหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็โดนทำร้ายแล้วก็ตายไปเพื่อความเนียนตำรวจได้ไม่ต้องสงสัยจากการที่อากาเนะพรรณนาเรื่องราวต่างๆมามากมายอากาเนะนี่เข้าใจอควาจริงๆนะว่าถ้าเกิดว่าฉันบอกว่าฉันจะเป็นนกต่อให้เธอก็คงไม่ยอมหรือถ้าจะบอกให้เธอทิ้งจดหมายเอาไว้เธอก็คงไม่ยอมทิ้งเพราะว่ามันจะดูไม่เนียนเหมือนเตรียมตัวมาก่อนแล้วโอเคครับต่อไปเป็นคานะบ้างคานะก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงครับอควาอยู่ในโรงแล้วก็พร้อมกับมีดอกไม้มากมาย คานะก็บอกคนโง่ โง่จริงๆแล้วก็ตบอควาไปเจมิยาโกะมาตบคานะอีก ตบกันไปตบกันมาเนาะก็เหมือนในคอมเมนต์เลยที่ใครมาคอมเมนต์บอกผมว่าเออใช่มิยาโกะเนี่ยเห็นคานะไปตบอควาซึ่งอควาก็เปรียบเสมือนลูกชายของ เจมิยาโกะเลยเจมิยาโกะก็ไม่ยอมเฮ้ยงานแบบนี้เคารพคนตายหน่อยดิมาตบได้ยังไงตบลูกฉันตบอควาตบคนตายเหรอตบเพี้ยตบคานะเหมือนกันครับคานะเธอก็ยังคงตาดำอยู่แล้วก็ มันก็จะย้อนกลับไปเนาะย้อนกลับไปน่าจะตอนที่ช่วงที่มีการคุยกันอะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อควาก็อยู่กับคานะบ่อยๆนะแล้วก็มีการ พูดกันถึงเรื่องของอควาก็บอกว่าไอ้ตายไปซะได้ก็ดีคานะก็มาตบอควาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะถ้าเธอพูดอย่างนี้ฉันจะตบเธอไปเรื่อยๆเลยนะสัญญาก่อนนะว่าเธอจะไม่พูดถึงเรื่องการตายอีก แล้วเธอก็สัญญาแล้วด้วยแต่ครั้งนี้เธอผิดสัญญาเธอตายไปแล้วคนโกหกคนโกหกแล้วคานะก็ไปเกาะอยู่หน้าโลงเลยครับน้ำตาของคานะเนี่ยไหลหยดไปที่หน้าของอควาเลยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันรักเธอฟื้นขึ้นมาเจมิยาโกะก็ร้องไห้ตามไปด้วยเลยกับการฟูมไฟนี้ของคานะอากาเนะมาช่วยปลอบเอาไว้เพราะว่าคานะนี่ แทบ จะดึงแทบจะไปยุ่ง กับร่างของอควาแล้วอ่ะคือแทบจะเข้าไปหาร่างอควาแล้วอ่ะอากาเนะนี่ต้องมาดึงออกไปเลยคานะเนี่ยก็อยากให้แน่นอนแหละครับพร่ำเพ้อจะให้อควากลับมามีชีวิตอากาเนะนี่ก็ได้พูดต่อบรรยายต่อว่าตัวคานะเนี่ยมองหาเธอตลอดเลยนะตอนที่แสดงอยู่เนี่ยมองหาตลอดเลยคานะเนี่ยมองหาแต่แท่งไฟขาวนะรอเธอมาเชียร์อยู่รอนายมาเชียร์อยู่นะรู้ไหมนี่เป็นเรื่องราวในงานศพนะครับมิยาโกะเจ็บไม่แพ้กันไม่แพ้ครับลูกชายทั้งคนเนาะมิยาโกะนี่ก็ จากตอนแรกที่จะเอาข่าวไปเปิดเผยเนาะจะเอาข่าวของไอไปเปิดเผยเอาไปขายไปเปย์ผู้ชายก็กลับมากลายเป็นแม่ที่ดีอย่างจริงใจเป็นมิตรภาพเป็นอะไรที่สวยงามมากคานะเศร้ามากๆถูกครับคานะนี่ใช้คำว่าเกือบจะเอื้อมถึงมาหลายครั้งแล้วแต่เอื้อมไม่ถึงครับ จะคว้าได้จะคว้าได้ไม่ได้ไม่น่าเลยคานะเจ็บแทนเจ็บแทนจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่า จะจากตายแบบนี้นะฮะสภาพควาลุกขึ้นมาคือไม่ได้ตายแต่หมดสติคือถ้าเกิดว่าไม่โดนหนักขนาดนี้เราอาจจะมีลุ้นตอนที่น้ำตาของคานะหยดไปที่หน้าอควาก็ได้แล้วแบบลืมตาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่โดนหนักขนาดนี้นะต่อมาเป็นเรื่องของทางด้านของทีมงาน15ปีแห่งคำโกหกแล้วว่ากำลังถกเถียงกันอยู่ในห้องประชุมเลยว่าเราจะปล่อยหนังเรื่อง15ปีแห่งคำโกหกออกไปดีไหมเพราะว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์กันยังไงเกี่ยวกับข่าวของอควาโกทันดะก็บอกว่า งานสุดท้ายของอควาเนี่ยควรจะเก็บเอาไว้ไม่ปล่อยเหรอควรจะเก็บดองเอาไว้ในชั้นไม่ปล่อยเพราะไอ้ข่าวพวกนี้จริงๆเหรอถึงแม้ไอ้เจ้า15ปีแห่งคำโกหกเนี่ยจะไม่ได้ปล่อยแบบในทีวีไม่ได้ปล่อยแบบในโรงถึงจะแค่ปล่อยออนไลน์ก็จะยอมตัวของโกทันดะยังไงก็จะยอมเอาปล่อยออนไลน์ก็ยอมอ่ะพูดง่ายๆในที่ประชุมเนี่ยเรียกว่าเสียงแตกจะปล่อยหรือไม่ปล่อยแล้วก็เรียกได้ว่าโกทันดะก็กดดันในทางด้านของผู้โปรดิวเซอร์คาบูระงิว่ายังไงก็ต้องปล่อยคาบูระงิก็ฟันมาเลยว่าโอเคเราจะปล่อยหนังเรื่องนี้ออกสู่สาธารณชนแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ฉันจะรับผิดชอบเองเป็นหน้าที่ของโปรดิวเซอร์อย่างฉันนะครับแล้วก็ในที่สุด15ปีแห่งคำโกหกก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจำนวนผู้ชมสูงสุดถึงอันดับที่6ของปีนั้นเลยเรียกได้ว่าเป็น top อยู่ใน top 10 นะเนาะอันดับที่6ก็คือเรียกได้อยู่ใน top 10 โอเคและนี่เป็นเรื่องของทีมงาน15ปีแห่งคำโกหกเนาะสุดท้ายก็ได้ปล่อยออกมานะฮะลงทุนลงแรงกันไปแล้วปล่อยเถอะอย่าให้มันเสียหายไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะการปล่อย15ปีแห่งคำโกหกเนี่ยมันช่วยให้ข่าวของฮิคารุเนี่ยที่ว่าไปก่ออะไรขึ้นมาเนี่ยมันถูกเปิดโปงถูกตีแผ่ออกมามากขึ้นอันนี้เป็นส่วนของ15ปีแห่งคำโกหกมาต่อที่รูบี้เลยเอ้ยทุกคนจำ ED 2ได้ปะเราคุยกันไปรอบที่แล้วอะจำได้ไหมครั้งที่แล้ววิเคราะห์กันว่ารูบี้ที่ปรากฏตัวออกมาอาจจะใส่ชุดนี้ใช่ไหมวิเคราะห์กันแบบนี้ถูกไหมเอ้ยใส่จริงชุดนี้เลยชุดนี้เลย ก็รูบี้ก็ไม่ออกไปจากบ้านเลยอยู่แต่ ในบ้าน ก็คล้ายๆเพลงจบมะคล้ายๆ ED 2ไหมอยู่ในห้องสักห้องหนึ่งใช่ปะแล้วภาพคือรูบี้กำลังจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะแล้วก็อากาเนะก็ไปหาที่บ้านเลยไปหารูบี้ที่บ้านเลยเข้าไปหาที่บ้านแล้วก็รูบี้เนี่ยก็รู้สึกว่าหายไปอีกคนนึงแล้วคนสำคัญของฉันเนี่ยมักจะจากฉันไปเสมออากาเนะก็บอกว่ารูบี้เนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยคงขึ้นเวทีแสดงต่อไม่ไหวแล้วแหละแต่ว่าทุกคนไม่ได้เปราะบางอย่างที่เห็นคือเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังว่า อากาเนะมาที่ห้องเลยนะแล้วก็มาดูรูบี้ร้องไห้ใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นปกติแล้วอะรูบี้ไม่น่าจะกลับขึ้นเวทีได้แต่ทุกคนแข็งแกร่งกว่าที่คิด แล้วก็ตัดไปที่ภาพที่รูบี้ร้องไห้แล้วก็คานะเนี่ยกำลังอ่านอะไรสักอย่างดู